สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ GrouPer TV TGN นะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับเกม Terraria เหมือนเดิม ก็เหมือนทุกคลิปนั่นแหละ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องธนูปลาฉลามกันนะครับ อ้าว แล้วคนเขาก็จะถามว่า ธนูมันก็คือธนูดิ มันก็ยิงลูกธนูออกไป ไม่ใช่นั้นครับ ผมมีอะไรให้ลองครับ ตึ๊บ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 หาที่เหมาะๆกัน ตึ๊บตึ๊บ หาที่เหมาะๆตรงนี้ก็ได้ ธนูปกติมันจะไม่ยิงทะลุใช่ไหมครับ แต่ธนูฉลามไม่เหมือนกันครับ คุณคงเห็นนะ คงเห็น เดี๋ยวดู ตูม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  ธนูฉลามมันมีการทะลุบล็อกนะครับ นี่ครับ ตุ้มตุ้มตุ้ม ทะลุแบบ5นัดนะครับ ต่อไปก็จะมาลองแบบ2บล็อกนะ2บล็อก เกมแล้ว2บล็อก มันเป็น3 2บล็อกมันทะลุน้อยครับ ถ้าเป็นแบบ2บล็อก งั้นเราลองนี่กันดีกว่า ตรงนี้ผมสร้างมา2บล็อกพอดี 2บล็อกก็ ทะลุเหมือนกันครับ แต่บางทีมันก็จะติดไม่ทะลุนะครับ บางทีก็จะออก5นัดบ้าง บางทีก็จะออก3นัดบ้าง ผมลองแล้วนะ ไม่ใช่แต่ธนูนี้ครับ คุณคง เดี๋ยวผมจะ ไปซื้อลูกธนูจากพ่อค้าขายกระสุนนะครับ มันไม่ได้เป็นเฉพาะธนูนี้นะครับ ผมจะลองแบบเอาธนูนี้ออกไปก่อนNPC อยู่ไหนเอ่ย ซื้อมาสัก50นัด มาครับ เป็นเรื่องธนูนี้นะ ทะลุบล็อกเหมือนกันครับ ถ้ามันทะลุทุกแบบว่ามันทะลุทุกอันนะครับ และธนูที่ไม่มีความสามารถนะครับ อ๋อ ธนูที่ไม่มีความสามารถก็ทะลุเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อให้ดู เอาไปแดกก่อน NPC ที่ไม่มีความ ด้วยธนูที่ไม่มีความสามารถ มืดซะเกิน เอาซะหน่อย มา ธนูธรรมดาก็ทะลุครับ นี่ครับ ทะลุ แล้วธนูธรรมดา2บล็อกล่ะ ทะลุไหมเอ่ย ทะลุครับ แต่ส่วนมากมันจะเป็นยิงแค่3นัดนะครับ อ่ะ คงจะมีแค่นี้ครับ ถ้า3บล็อกผมว่าคงไม่ทะลุหรอก ลองดีไหมลองครับลอง3บล็อกทะลุก็แจ่มสิครับ มา3บล็อก 3บล็อกไม่ทะลุนะครับ แต่2บล็อกทะลุ แต่ผมไม่รู้นะธนูอันอื่นมันจะทะลุหรือเปล่า แต่ผมว่ามันคงจะเป็นแต่ธนูฉลามมันแหละ เดี๋ยวธนูอันอื่นดิ ธนูอันอื่นธนูนี่ก็มา เผื่อทะลุ มีโอกาสทะลุ ออฟโคตรแย่ ธนูอันอื่นไม่ทะลุนะครับ คงจะทะลุแต่ธนูฉลามอะ ทะลุแต่ธนูฉลามนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ไอ้นั่นแย่กว่า ธนูฉลามออฟแย่ดีกว่า อ๋อ ก็ทะลุอย่างเดียวนะครับธนูฉลาม นี่คือความสามารถ ผมว่ามันคงไม่ความสามารถมันคงจะเป็นบั๊กหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเลยนะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบครับ ถ้าใครมีธนูฉลามก็เอาไปใช้นะครับ สู้บอสอะไรที่มันแบบว่ากระโดดไม่ค่อยสูงแล้วก็ต่อแล้วก็ยิงทะลุไปครับ อย่างนี้มันจะง่ายกว่าการสู้บอสธรรมดาครับ บางทีอาจไม่ต้องบัฟยาเลยก็ได้ครับ วันนี้ขอจบไปครับ ขอบคุณที่ดูจนจบครับ